ปัญหาอย่างหนึ่งในการหารายได้จาก YouTube ก็คือ เรากรอกชื่อแล้วก็ที่อยู่ตอนสมัคร YouTube เนี่ยไม่ถูกต้องครับ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าจารย์ผมกรอกไปแล้วเนี่ยจะแก้ไขชื่อและที่อยู่ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนถึง สาม ขั้นตอนในการเปลี่ยนชื่อหรือที่อยู่ใน Adsense ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด บทนี้นะครับผมจะมาแนะนำพี่น้องทุกท่านถึงวิธีการเปลี่ยนชื่อ หรือเปลี่ยนที่อยู่ใน Google Adsense ครับ ซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราใส่ชื่อผิดหรือใส่ที่อยู่ผิดแล้วเนี่ยโอกาสจะได้เงินเนี่ยครับเรียกได้ว่าโอกาสน้อยเลยนะครับผมนะ โดยเฉพาะชื่ออันนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นชื่อและก็นามสกุลของตัวเราไม่ใช่ชื่อช่องครับผม หลายคนชอบพลาดตรงนี้นะครับ และก็ที่อยู่เนี่ยต้องเขียนให้ชัดเจนเลย ไม่งั้นจดหมายที่เขาเรียกว่าพินเนี่ยจะส่งมาไม่ถึงบ้านเราทำให้เรายืนยันตัวตนไม่ได้ เราก็รับเงินไม่ได้เช่นเดียวกันครับอ้าวไปดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยครับ วิธีการนะครับให้เราไปที่เจ้าตัวเว็บนี้ครับ นี่ครับผม google dot com อ่านะครับ dot com slash adsense ครับตรงๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ google dot com slash adsense เข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราสังเกตตรงนี้ดีๆนะนี่ด้านขวามือครับ ว่าเป็นบัญชีที่มันมี Adsense อยู่หรือเปล่าครับ ในกรณีที่เราเนี่ยครับมีเจ้าตัว Account YouTube อยู่หลายบัญชี อันนี้ทำได้นะ แต่ถ้า Google Adsense เนี่ยมีได้แค่ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น ไอ้หนึ่งบัญชีของ Adsense เนี่ยเราผูกไปกับเจ้าตัว YouTube Account อันไหน เราต้องเลือกให้ถูกครับ อันนี้นะครับผมลองคลิกลงไปเลยนะครับ เจ้าตัว Adsense ของผมเนี่ยมันอยู่ในบัญชีที่เรียกว่านี่ในบัญชีนี้ครับ ไม่ใช่ของอันนี้นะครับผม Google Adsense ผมอยู่ในนี้ ผมก็ต้องเลือกอันนี้นะครับอ่าติดต้องระวังนะครับผมต้องเลือกให้ถูกต้อง Adsense ของเราอยู่บัญชีไหน เราต้องเลือกที่บัญชีนั้นครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปแก้ไขครับจิ้มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ตรงคำว่า Home นะครับ จิ้มลงไปเลยปึ๊กตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่า Payment อยู่นี่นะครับคำว่า Payment กดลงไปเลย ต่อมาครับ เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ตรง Payment เช่นเดิม ตรงคำว่า Setting นั่นเองครับ มีคำว่า Manage Setting อยู่ครับ จิ้มเข้าไปได้เลยครับปึ๊บ ตรงคำว่า payment profile ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า name and address อยู่ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นที่เอ่ยชื่อแล้วก็ที่อยู่ในการแก้ไข Google Adsense ของเราครับ จิ้มไปที่ดินสอได้เลย ปึ๊บลงไป นี่นะครับ ตรงนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ ตรงนี้นะครับชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ ใส่ให้ถูกต้องด้วยคำว่าถูกต้องในที่นี้ก็คือจะต้องเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลจริง ๆ ของตัวเรานะครับ และควรจะตรงกับชื่อนามสกุลที่เรามีบัญชีธนาคารอยู่ด้วยครับผมนะเรียกได้ว่าชื่อตรงนี้กับชื่อบัญชีธนาคารมันต้องตรงกัน เวลารับเงินจะได้ไม่มีปัญหาครับผมนะณตอนนี้ครับวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสิบเก้า ครับ เราสามารถที่จะกรอกลงไปเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็เจ้าตัวที่อยู่ครับผมนะตรงนี้พอดีอันนี้ผมกรอกไว้นานแล้วครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต่อมา address คือที่อยู่ครับนะพิมพ์ลงไปเลย อันนี้บ้านเลขที่ครับ บ้านเลขที่ซอยนะครับ ต่อมาอันนี้เนี่ยผมไม่มีแล้วมีบ้านเลขที่ซอยนะครับ แล้วก็เขต city นี่คือเขตนะครับผมนะเขตบางแคนั่นเอง province อ่ากรุงเทพอ่านี่ครับ city เขตบางแค suburb ก็คือแขวงอ่าแขวงและเขตของผมก็คือบางแคนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้นะครับบ้านเลขที่ถ้ามีถนนนะครับ ใครมีถนนก็มีพิมพ์ถนนลงไปเลย ใครเป็นหมู่ก็พิมพ์หมู่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแขวง อันนี้คือเขต city เขต province คือจังหวัด แล้วก็ postal code ก็คือรหัสไปรษณีย์นั่นเองครับผมอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเซฟไว้ได้เลย ปึ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว Google Adsense นะครับ จะทำการแจ้งว่าเรามีการอัปเดตบัญชงบัญชีอะไรก็ตาม เดี๋ยวทางระบบเขาก็จะทำการจัดการให้เรานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อแล้วก็ที่อยู่ก่อนวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนี้ มันจะไปมีผลกับเจ้าตัวการจ่ายเงินในรอบหน้าหรือครั้งหน้าครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยครับหลังวันที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกเดือนหนึ่งไม่ใช่ต้องขยับไปอีกเดือนหนึ่งเป็น สอง เดือนข้างหน้านั่นเองครับผม นี่นะครับผมก็คือวิธีการแก้ไขหรือเปลี่ยนชื่อที่อยู่แล้วก็ชื่อแล้วก็ที่อยู่ของ Adsense นั่นเองครับ ซึ่งพี่น้องตรงนี้เนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องครับ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะรับเงินไม่ได้นะครับผม พี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรสอบถามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะตอบคำถามกับทุกท่านครับแล้วก็อย่าลืมครับผมตอนนี้ผมมี Podcast แล้วครับผม Podcast ก็คือเป็นคลิปที่มีเฉพาะเสียงผมที่ตอบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับ YouTube ครับก็เข้าไปดูได้ครับผมใน Podcast เนี่ยผมมีลงทุกวันเลยนะครับตอบคำถามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเรื่องไหนที่มีประเด็นหลักๆหรือมีประเด็นใหญ่ๆมีเนื้อหาเยอะๆผมก็จะมาทำคลิปสอนแบบนี้นั่นเองครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม Podcast แล้วแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยครับกดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊งมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดปัญหาในการหาหาเงินปัญหาในการหาเงินจาก YouTube อย่างหนึ่งก็คือเรากรอกชื่อแล้วก็ที่อยู่ลงไปไม่ชัดไม่ถูกต้องครับสาม สอง action ปัญหาอย่างหนึ่ง